กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟัง YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ ถ้าตราบใดที่นายชวนหลีกภัยศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ นายวิษณุเครืองามศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ ไม่ยอมเสียสละ เพื่อสร้างประชาธิปไตยให้แก่คนรุ่นใหม่ รุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว อย่าหวังเลยครับว่าการต่อสู้ต่างๆจะประสบความสำเร็จได้ง่าย ผมเน้นนะครับจะประสบความสำเร็จได้ง่าย เพราะว่านายชวนหลีกภัยนั้นคือประธานรัฐสภา อดีตนายกรัฐมนตรี2 สมัย เป็นศิษย์เก่าลูกแม่โดมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ชื่อว่าทำแล้วต้องเทิดให้สมไทย ทุกอย่างไปเรียนหรือเล่นต้องเป็นธรรม ร้องลั่นแล้วห้องประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้เขาคือประธานรัฐสภา ถามว่าทำไมนายชวนหลีกภัยไม่พูดเรื่องนี้เลย ผมก็ตอบสั้นๆง่ายๆแบบหมิ่นประมาทไปเลยเพราะแกชื่นชมกับตำแหน่งประธานรัฐสภาที่มาจาก การกบฏชาติโทษประหารชีวิต ดร.วิษณุเครืองามซึ่งทำอุดมการณ์จ๋ามาตลอดเวลาแต่ในฐานะที่ผมเป็นผู้สอบสวนทางวินัยนายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็ฟันธงเป๊ะๆเลยว่า ดร.วิษณุเครืองามแกก็สมควรจะเป็นนักโทษชายแบบไวยพจน์อาภรณ์รัตน์หรือบัญญินดั้งภากร มานานแล้ว แต่พอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่ยอมต่อเนื่องเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ดร.วิษณุเครืองามแกก็ต้องมาเฉิดฉายอยู่ในทำเนียบรัฐบาล6 ปีกว่าแล้ว ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ชื่อว่าทำแล้วต้องเทิด ให้สมไทย นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สิงห์แดงรุ่น 25 รุ่นน้องผมปีหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ เขาคือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ในขณะที่นายเพนกวินนายจานิวถูกทุบหัวเกือบตายถูกจับเข้าคุกเข้าตาราง นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เองก็อยู่ในยุคสมัยที่ผมเองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนนักศึกษา ผู้ประกาศศักดาเสนอยื่นยติปิดมหาวิทยาลัยเพื่อประท้วงขับไล่จอมพลถนอมจอมพลประภาสจารุเสถียร ในวันที่ 9 ตุลาคม 2516 แล้วเราก็ประสบชัยชนะในการนำประชาธิปไตยฟ้าสีทองผ่องอำไพต่อเนื่องกับธรรมศาสตร์รุ่นพี่ เรียกว่าอุทัยพิมพ์ใจชน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพนั่นคือคนที่เขาเสียสละเพื่อชาติเพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอด แต่นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ซึ่งก็อยู่ร่วมสมัยต่อมาครับนั่นคือนายกสโมสร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพอเอาก็จริงแล้วนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ ทั้งสองคนนี้ก็ชื่นมื่นกับตำแหน่ง เสนาบดีที่กบฏชาติโทษประหารชีวิตให้แก่ เขาทั้งคู่ นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์อยู่สโมสรนิสิตจุฬาเข้าป่าคอมมิวนิสต์นะครับมาสอนหนังสือที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จนสร้างชื่อเสียงตัวเองมาโด่งดังแต่ก็ประสบความล้มเหลวสูงสุดในการสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคมหาชนของเสนัน ก็เลยคิดทางลัดแหละครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ สยบยอม รองเท้าทหารกบฏดีกว่า นายคำนูนสิทธิสมานทำคุยโตโอ้อวดแจกไข่ต้มข้าวต้มผัดในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ในสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อนจะออกจากมหาวิทยาลัย วันนี้นายคำนูนสิทธิสมานลูกไข่ของเจ๊กลิมสนธิลิมทองกุลที่ไม่ได้มีบารมีด้วยตัวเองหรอกอาศัย conspiracy นายคำนูนเป็นอะไรต่ออะไรมาโดยสรรหาตลอด จะเกือบ15 ปีแล้วนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เรามีเงินเป็น 20-30 ล้านแล้วจากเงินตอบแทนที่สูงปรี๊ด ถามว่าศิษย์เก่าอย่างนายคำนูนสิทธิสมานทำอะไรเพื่อชาติและประชาธิปไตยได้ มันก็เหมือนกับสังสิทธิ์พิริยรังสรรค์ที่เป็นสมาชิกสวาศูนย์คะแนนถ้าไปเลือกตั้งแข่งกับปลัดแรมโบ้ ก็จะได้ไม่เกิน 3,000 คะแนนล่ะครับ วันนี้ก็เลียตีนทหารอย่างมีความสุข และก็ออกมาในลักษณะปากสุนัขขาว่า แต่ทำไมรัฐธรรมนูญต้องใช้เงินเป็น15,000 ล้านแต่ไม่ตอบว่าไอ้สวสวา250 ตัวที่ได้มาเนี่ยใช้เงินทำอะไรตั้ง 1,300 ล้านเห็นไหมครับท่านที่เคารพเพราะฉะนั้นในพวกธรรมศาสตร์ทรยศต่อหลวงประดิษฐ์มนูธรรมดร.ปรีดีพนมยงค์ผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยทรยศต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักศึกษาทุกชั้นปีอย่างนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณ ไอ้พวกนี้ที่แท้มันก็โกหกพกลมแล้วก็เอ่ยอ้างว่าธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนธรรมศาสตร์ เจ้าพระยาท่าพระจันทร์ คือว่าทำแล้วต้องเทิดให้สมไทย เมื่ออะไรครับท่านที่เคารพพอมันมาบ่อทองคำเห็นเหมืองอัครา มันได้ผลประโยชน์เกื้อกูลก็หุบปากกันหมดแหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมฟันธง แนวทางการต่อสู้ให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าวันเดียวจะสำเร็จหรอกครับ มันต้องมีกลยุทธ์วิธีการมากมายที่จะทำให้เกิดชัยชนะได้กปปส.คปท.นกหวีดปิดบ้านปิดเมืองยึดกระทรวงยึดศูนย์ราชการ6 เดือนครึ่งไม่ได้ชนะอะไรเลยครับจะแพ้ด้วยซ้ำไป แต่เพราะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน ไม่ห้าวหาญในการที่ใช้อำนาจบังคับบัญชา ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารสูงสุดในที่สุดเขาก็ออกมา รัฐประหารในรูปแบบ conspiracy กูเดตาที่คนไทยนักวิชาการไทยมันไม่ค่อยจะเข้าใจกันเท่าไหร่หรอกครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องตอบคำถาม ว่าเราจะ freedom independent หรือเสมอภาค หรือเราจะอยู่ภายใต้การปกครองของระบบราชการทหารธิปไตย ที่คณะราษฎรซึ่งมีราษฎรแค่ 2-3 คนเท่านั้นนอกนั้นก็เป็นพวกทหารทั้งนั้นแหละที่เป็นคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 ผมในนามศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในนามรองประธานสภานักศึกษาสภาผู้แทนราษฎรนักศึกษาประธานกรรมาธิการงบประมาณจัดสรร สร้างกิจกรรมให้แก่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นักศึกษาจนกระทั่งพาธรรมศาสตร์ไปไล่ล่าฆ่าเผด็จการสำเร็จ วันนี้เราจมดิ่งลงภายใต้ ทบบูทหาร ก็เพราะว่าไอ้พวกธรรมศาสตร์ทรยศที่ผมเอ่ยชื่อไปแล้วทั้งหมดมันไม่ยอมลาออก จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากตำแหน่งที่ตัวเองได้เสวยสุขสมาชิกวุฒิสภาที่จบธรรมศาสตร์หลายคนที่ผมเอ่ยชื่อแล้ว คุณต้องแสดงสปิริตให้เห็นว่าคุณจะเลือก The Road to Serfdom หรือ The Road to Freedom คำตอบไม่มีเหม็นขี้ฟันเปล่าๆพลังคนรุ่นใหม่ก็ย่อมจะไม่หยุดอยู่กับที่และในที่สุดคลื่นลูกใหม่ก็ต้องไล่ล่าคลื่นลูกเก่า เพราะฉะนั้นผมในฐานะผู้ดำเนินรายการ YouTube Television CEO สมาพันธ์สื่อโลกโซเชียลขอเตือนไว้ล่วงหน้า ว่าธรรมศาสตร์ที่ผมเอ่ยชื่อมาทั้งหมดถ้าคุณไม่ปรับเนื้อปรับตัวไม่สำนึกผิดไม่สนองกันตัญญูกตเวทิตาคุณต่อเราวีรชนที่ยอมตายใต้ต้นมะขามยอมถูกเผายอมพลีชีพ ในสถานที่ต่างๆบนถนนราชดำเนินหรือราชประสงค์ ท่านก็จะกลายเป็นคนเหล่านั้นได้โดยที่ผมช่วยไม่ได้สวัสดีครับ